ช่างหนึ่งจัดให้ไม่ว่าไกลแค่ไหนแค่มีใจรักสิ่งก็เรียกถึงบ้านรับซ่อมตรงรุ่นงานเนียนทุกด้านจะเครื่องจะไฟไม่เคยปล่อยผ่าน NMAX Aerox Lexi สายซิ่งก็มาเราเข้าใจปัญหาแก้ได้ทุกงานไล่ชุดข้างครบ service ก็หวานจบในอู่เดียวไม่ต้องวิ่งวนเรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานที่ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถจบถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย อู่ช่างหนึ่งยินดีช่างหนึ่งจัดให้
เราก็รับคันนี้เข้ามาหนึ่งคันนะครับเป็น NMAX นะครับ แล้วก็เปิดกุญแจนะครับไม่มีไฟเครื่องโชว์นะครับแต่กำเบรกหลังเบรกก็ไฟติดนะครับแต่กดสตาร์ทไม่ติดนะครับ อาการนี้นะครับกดสตาร์ทไม่ติดนะครับไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับกำข้างนี้ก็ไม่ติดนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ เดี๋ยวเราทำการรื้อแล้วตรวจเช็คครับ เราก็ทำการเช็คนะครับ เช็คเซ็นเซอร์ขาตั้งนะครับก็ปกตินะครับเช็คสวิตช์สตาร์ทปกตินะครับรวมถึง stop ไฟเบรกนะครับก็ปกตินะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาเช็คไดสตาร์ทนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คให้ดูนะครับ ว่าไฟมายังไดสตาร์ทหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวกำเบรกแล้วกดสตาร์ทนะครับ ถ้าไฟติดแสดงว่าไฟมาที่ไดสตาร์ทนะครับ ก็ต้องไล่จากไดสตาร์ทแล้วก็เครื่องยนต์ นะครับ ไดสตาร์ททำงานนะครับ ไฟมานะครับ แต่ว่า พอต่อปลั๊กไดสตาร์ทแล้วไดไม่ติดนะครับ ก็ต้องดูครับว่า ไดสตาร์ทเสียหรือว่า ชุดเครื่องเป็นอะไรหรือเปล่า อะไรที่ทำให้ข้อเหวี่ยง หรือไดมันไม่มีแรงไปฉุดเครื่องให้สตาร์ท เช่นลูกเบรกอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ มารื้อเช็คต่อนะครับ หลังจากที่เราตรวจเช็คหมดแล้วนะครับ ก็มาถึงคิวไดสตาร์ทนะครับ เรามา จิ้มให้ดูครับ ดูครับไดสตาร์ทไม่มีแรงนะนี่ต่อตรงกับแบตนะครับ ไดสตาร์ทมีแรงแค่นี้ครับ ประมาณนี้ครับเบื้องต้นไดสตาร์ทไม่มีแรงนะครับ อย่างแรกเลย ก็คือต้องตอนนี้ก็คือต้องเปลี่ยนไดสตาร์ทนะครับ อย่างแรก แล้วหลังจากนั้นก็ต้อง ถ้าไดสตาร์ทสตาร์ทติดเปลี่ยนแล้วสตาร์ทติดก็คือจบ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วสตาร์ทไม่ติด ก็จะต้องไล่ดูอย่างอื่นต่อเนื่องไปอีกครับ นี่ก็แจ้งอาการลูกค้าเบื้องต้นหลังจากที่เราถอดไดลูกค้าไว้นะครับ แล้วก็เราก็เอาไดร้านนะครับ เป็นตัว test นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสตาร์ทติดไหม สตาร์ทติด ก็ไดลูกค้าเสียนะครับ อันนี้ก็แจ้งลูกค้า เพิ่มเติมก็คันนี้นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับสตาร์ทไม่ติด ก็เกิดจากสาเหตุไดสตาร์ทเสียนะครับ ไม่มีแรงนะครับ ก็ เดี๋ยวแจ้งลูกค้าแล้วก็ ให้ลูกค้า คำนวณว่าจะเอามือหนึ่งมือสองหรือกาวแท้หรือกาวเทียม อันนี้ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าตัดสินใจอีกทีนึงนะอันก็คันนี้มาต่อคันนี้ครับสรุปแล้วลูกค้าเป็นไดมือสองนะครับ ก็สตาร์ทให้ดูเลยครับ สตาร์ทติดปกตินะครับ ก็ส่งงานได้ครับ เดี๋ยวลูกค้ามารับรถเอง ก็ขอบคุณครับ
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ NSZ Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ